วันนี้คาวบอยนารายณ์ก็ได้มาเยี่ยมเยียนเสี่ยจ่อยเนาะ
ครับ
เสี่ยจ่อยหรือว่าน้องจ่อยที่น่ารักเนาะเป็นเสี่ยโรงน้ำแข็งพงประภา
<laughs> เรื่องน้ำครับ
ครับน้ำพงประภาจากเสร็จจากภารกิจธุรกิจแล้วเขายังมาทำสวนครัวนะฮะ สวนครัวในหลักเศรษฐกิจพอเพียงครับมีข้าว มีผักผลไม้นะครับอันนี้เขาบอกว่าเอาขายได้ทุกวันสร้างรายได้ทุกวัน นะครับก็เป็น เป็นแบบฉบับหรือเป็นตัวอย่างที่ ก็เดี๋ยวข้าวบอยก็น่าจะไปบอกสมาชิกในกลุ่มเรียนแบบนะครับเรียนแบบสร้าง สร้าง แหล่งเรียนรู้หรือว่าแหล่งเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อเลี้ยงชีพตัวเองนะครับเออได้ยินว่าเสี่ยจ่อยก็ เก็บผักสวนครัวขายได้ทุกวันมีรายได้ทุกวัน
ได้ครับ มีรายวัน
นะฮะปลาก็เอาไปขายได้ทุกวันขายไม่ทันด้วย
ครับ <laughs>
โอ้ได้ยินว่ามีแต่คนมาเหมาเอา
ครับ
นี่เห็นไหม อย่างนี้เดี๋ยวผมจะลาออกจาก
<laughs>
หน้าที่การงานดีกว่ามามามาทำเหมือนกันด้วยเนาะ
ครับ
เออมันดูดีนะมีรายได้ทุกวันทุกวันทุกวัน
มีความสุขด้วย
แทนที่จะเป็นมนุษย์เงินเดือนนะ
ครับ
ถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยนะรอเดือนหนึ่งเออมีเงินมีทองเนี่ยนะ เนี่ยเป็นการจุดประกายให้ผมอย่างดีมากเลยนะครับ นะ วันนี้ปลาอะไรครับเนี่ย
ปลาเข็งครับปลาหมอ
ปลาเข็งคือ
ปลาหมอคางแห้ง
อ๋อปลาหมอ โอ้ปลาหมอต้องเรียนนานนะ
<laughs>
ใช่ไหมต้องเรียนตั้งห้าปี
ถ้าอยากกินหมอต้องมานาผม
แต่แต่ปลาปลาเข็งกี่เดือน
สามเดือนถึงสี่เดือน
สามเดือนนี่ส่งขายได้โอ้รับประทานได้โอ้เยี่ยมมากเยี่ยมมากตอนนี้ปล่อยไปกี่ล็อตแล้วครับ
ครับ ไว้ตอนนี้เพิ่งเริ่มทำครับปีแรกครับอันนี้คือ
อ๋อปีแรกปีแรก
เพิ่งเริ่มครับ
อืมประสบความสำเร็จไหม
ประสบความสำเร็จครับ
อ๋อแล้วจะทำต่อหรือยังไงอะไรยังไง
ก็ต่อไปเรื่อยๆครับ
มีข้อสงสัยฮะอยากจะถาม
ครับ
เออตอนนี้เนี่ย เห็นแปลงนาพี่น้องชาวบ้านประชาชนเนี่ย มีปัญหาเรื่องน้ำนะเรื่องน้ำน้อยน้ำมากน้ำท่วมทุกวันนี้มีน้ำท่วมเกิดมีปัญหาว่าข้าวไม่ได้ผลผลิตตามที่ควรแต่ผมไม่เห็นนาเสียจ่อยแล้วเนี่ย ทำไมตอนนี้เริ่มออกรวงแล้วก็เขียวขจีไม่มีวัชพืช แล้วก็น้ำนี่ก็ ใสได้ยินว่ามีหอยปูปลาอยู่ในหนองน้ำ
ครับ ผมทำ
อืมอ่าทำอย่างไรครับ
เกษตรอินทรีย์ใช่ไหมครับ
อืม
ก็คือ ปัจจัยแรกคือน้ำครับ น้ำ ขุด บ่อ อย่างน้อยเราต้องมีน้ำข้างล่างครับคือเราเวลาเรา
อืม
น้ำขาดเราก็สามารถที่จะดึงน้ำขึ้นมาข้างข้างล่างขึ้นมาเพื่อจะมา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 ดูแลข้างบนครับ
โอ้ ครับ
มีแท้งน้ำ ฝั่งนู้นครับ
อ๋อ
คือต้อง ครับ
แสดงว่ามีธนาคารน้ำ
ใช่ครับ
น้ำใต้ดิน
จัด ใช่ครับ
อ๋อครับผมแสดงว่าตรงนี้น้ำไม่ขาดเลยใช่ไหม
ไม่ขาดครับนาอื่นแล้งแต่นาของผม น้ำยังพอเพียงอยู่ คือเราจัดการของเราได้ครับในกระ
เอาเอาขอให้ละเอียดหน่อยนะครับ เอ่อการจัดการธนาคารน้ำเนี่ยทำยังไงน้ำไม่ให้ขาด
น้ำไม่ให้ขาดอันนี้เป็นความโชคดีของ นานี้ครับคือว่าน้ำมันไม่ขาด
อ๋อครับ
คือว่าน้ำมันเยอะอยู่แล้วครับใต้ดินคือว่าเป็นความโชคดีครับใช่
อ๋อมีน้ำใต้ดิน อืม
เป็นความโชคดีมากเลยครับ
แล้วบริหารน้ำยังไง
ครับ
ดูดน้ำขึ้นบ่อแล้วก็ปล่อยลงบ่อปลาแล้วก็ให้ซึมเป็นวงจรของมัน
ครับ บางครั้งเราปล่อยลงบ่อปลาปั๊บ น้ำในบ่อปลาเต็มมันก็อาจจะล้นเข้ามาในนาเราก็คือเอาปุ๋ยจากนาน้ำบ่อปลาเข้ามาในนาเรา
อ๋อ
พืชผักมันก็จะไม่ต้องใช้ปุ๋ยอะไรมากมาย
โอ
มันก็จะสวยงาม้อย่างเงี้ยครับ
ครับครับครับ อืม จริงๆก็น้ำนี่เป็นความสำคัญของ อ่า อ่าการเพาะพันธุ์พืชจริงๆอ่าแต่ตรงนี้ไม่ขาดน้ำ
ใช่ครับ
เป็นการบริหารจัดการน้ำที่ดี
ครับ
นะฮะก็ไหลเวียนจากน้ำใต้ดินไปเป็นธนาคารน้ำแล้วก็ปล่อยลงบ่อปลาล้นบ่อปลาก็มาพื้นที่
มาหานาข้าวเรา
นะครับ เราก็ได้ทั้งกินทั้งข้าว ทั้งผักทั้งพืชและกินทั้งปลา
ครับ
มันสุดยอดมากเลยครับ
สุดยอดครับ
ครับ วันนี้ก็โชคดีของทีมงานคาวบอยนารายณ์นะครับจากนนนารายณ์ สุรินทร์นะครับก็ มาเที่ยวเกษตร พอเพียงไร่นาสวนผสมแล้ว เสี่ยจอยก็ยังเอา ปลาหมอปลาหมอ ปลาหมออินทรีนะครับปลาหมอนี้อยู่จากบ่อธรรมชาตินะครับ ก็นำมาประกอบอาหารให้เราซึ่ง เป็นสิ่งที่ ผลิตอยู่ในในในแหล่งผลผลิตนี้นะครับแล้วก็ทราบว่าได้ขายทุกวันทุกวันอืม วันนี้มีเมนูอะไรให้ผมบ้าง
ตอนนี้มี ต้มยำไก่บ้านครับ แล้วก็ ปลาเข็งเผา
ปลาเข็ง
แล้วก็ยำเห็ด
ปลาเข็งคือปลาหมอ
นางรม ใช่ใช่
<laughs> ปลาเข็งคือปลาหมอ
<laughs> แล้วก็
พี่น้องครับต้องเข้าใจนะเข็งคือหมอนะ
ยำ ยำ ยำเห็ดนางรม
อ๋อ
แล้วก็
อ๋อมีพ่อเห็ดด้วยโอ
ครับแล้วก็สุดท้ายก็คือ
้
ผัดบุ้งไฟแดงนนาราย
นี้โชคดีมากวันนี้โชคดีมาก เดี๋ยวเราจะไป รับประทาน ปลาเข็งหรือปลาหมอ อะไรนะคุกคุกเกลือปิ้งย่าง
ใช่
นะครับรสชาติจะอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวติดตามต่อไป
ครับแล้วแค่นี้นะครับแล้ว
สวัสดีครับแม่ครัวคนสวย
สวัสดีค่ะ
โอ้ยวันนี้คาวบอยออนไลน์มาเยี่ยมเสี่ยจ่อย แล้วก็ได้ยินว่าเสี่ยจ่อยเตรียม ปลาหมอซึ่งเป็นผลผลิตจากสวนเกษตรพอเพียงมาเป็นเมนูพิเศษวันนี้ ได้ยินว่าเอาให้มาทำอะไรนะ
ต้มยำไก่
ไม่ใช่อะไรปลาปลา
ปลาหมอเผา
อ๋อนี่ปลาหมอปลาหมอสูตรปลาหมอ
ค่ะ
เออแล้ววันนี้จะทำปลาหมอคลุกเกลือ
ค่ะจ้า
น้ำจิ้มทำยังไงบ้าง
ใส่มะขาม ใส่พริกป่นใส่ชูรส
ครับ
ใส่น้ำปลาค่ะ
ครับ
แซ่บ
แล้วปลาหมอทำอย่างไรล่ะปลาหมอที่ที่เอามาจากบ่อแล้ว
เอามาใส่ทาเกลือค่ะ ก็เผาค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ทาเกลือแล้วก็เผาค่ะ
อุ้ย อุ้ยเห็นควันมาตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
นี่นี่เอาใช่หรือเปล่าครับตัวนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อ ครับแล้ว มีอะไรปรุงไหมนอกจาก
ทาแต่เกลือค่ะ
คลุกเกลือ อ๋อทาแต่เกลือ
ค่ะ
ทำไมถึงทาแต่เกลือ
เพราะว่าเราจะเผาแบบนี้คลุกเกลือค่ะ แล้วก็จิ้มกับไอ้นี่ค่ะ
อ๋อ ไอ้นี่คือ
น้ำพริกค่ะ
น้ำพริก
ค่ะ
เอ้าผมพูดจากแต่แจวดิ แม่นบ่ล่ะ
จ้า
โอ้โห วันนี้เดี๋ยวจะรอชิมนะครับ
จ้า
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ
ผมติดใจนิดหนึ่งเจ๊จ่อย
ครับ
เอ่อนาข้าวเนี่ย ผมเห็นสวยงามมากวัชพืชก็ไม่มีออกรวงอย่างสวยงาม เอ่อ ใส่ปุ๋ยเคมีหรืออินทรีย์หรืออะไรยังไงอยากจะรู้
ปุ๋ยเคมีไม่ได้ใส่ครับ คือว่าเราเอาปุ๋ยจากที่ปลาที่เราอยู่ในบ่อครับ
อ๋อที่เลี้ยงปลาที่เลี้ยงปลา
พอปลาดุกปลาเค็งครับ คือเข้ามา มันก็จะเป็นปุ๋ยของของ ของมันเลยครับ
อ๋อเป็นปุ๋ยจากอ่ามูลมูลปลาจากธรรมชาติมาแล้วก็
ใช่ใช่
ถึงว่าสิ ข้าวออกรวงอย่างสวยงาม อืมนอกจากนาข้าวแล้ว เนี่ยรอบข้างก็ยังมี
ทุกอย่างครับ
เนี่ยมาถ่ายปลาดุกนี่
ผักสวนครัว
เขาเพิ่งเอาขึ้นมาค่ะ
อันนี้อะไรครับเนี่ย
มะเขือพวงครับผม
โอ้มะเขือพวง โอ้ครับครับครับเจริญงอกงามอย่างสวยงามและอันนี้อะไรครับอยู่ในกระถาง
อันนี้ทุเรียนในตะเข่งครับ ในตะกร้าทุเรียนครับ
ฮะ
เพิ่งลองปลูกครับ
ทุเรียนในตะเข่ง
ครับ
เอ้านอกจากปลาเข่งแล้วยังมีทุเรียนในตะเข่งอีก มันเป็นยังไงแล้วมันจะเกิดไหมเนี่ย
ก็ ลองดูครับ ยังไม่ทราบ เหมือนกันครับ แต่ก็ก็เจริญเติบโตดีนะครับ ออกดอกออกใบแตกผลิใบ เปลี่ยนใบออกใหม่
โอ้อันนี้ใช่เลยเพราะว่าผมเคยไปเห็นเขาปลูกอ่าต้นทุเรียนแล้วก็ เหี่ยวเฉาตายใบร่วงโรย แต่ผมมาที่นี่แหละ อ่าเจริญงอกงาม
อะไร
อืม
มีผลเจริญเติบโตผมก็จะแจกพี่น้องคาร์บอยคนละต้นคนละต้นคนละต้น
โอ้
ขอ
ขอบคุณมากครับขอบคุณโอ้ยินดียินดีเรียนรู้
ขอโอกาส ขอโอกาส
อืม
บำรุงเขาก่อน ให้เขาเติบโตก่อน
โอเค
ก็จะจะแจกพี่น้องคาร์บอยทุกๆคน
ครับยินโอ้ยเป็นเป็นโอกาสที่ดีมากเลย ก็เราก็จะสืบสานอ่าตำนานเศรษฐกิจพอเพียงให้เจริญงอกงามไปเรื่อยๆ ในสไตล์ของเรานะ เพราะว่าช่วงนี้ คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงนี่ช่วยพี่น้องประชาชนอยู่ดีมาก ในภาวะที่มีโควิด
ใช่ครับ
ทุกคนอดอยาก แต่บ้านเราไม่อดไม่อยากเลย
ใช่ครับใช่ใช่
โดยเฉพาะวันนี้ครับ ผมไม่อดอยากเลยครับ ผมมาได้กินทั้งผักผลไม้แล้วก็พืชสวนครัวแล้วก็ปลาเข็งด้วยครับผ
<laughs>
ม
ขอบคุณครับ